สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูในภพสุภาของคุณนะคะ ที่จะเริ่มโคจรวิปริตตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายน ไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้านะคะ เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนด้วยกันนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยตอนนี้เป็นดาวช่วยชีวิตของคุณนะคะ เป็นดาวที่ทำให้คนราศีกันเนี่ยรู้สึกหายใจหายคอคล่องขึ้น มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์มากขึ้น เรื่องของการงานอะไรที่เคยคิดไม่ออก คิดไม่ตกก็คิดได้ทะลุปุโปร่งมากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้พอในช่วงที่เขาเดินถอยหลัง ในช่วงที่เขาโคจรวิปริตเนี่ยไออาการที่เคยดีขึ้นมาเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะถอยลงไปนะคะ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เอาสิ่งที่อยากทำสิ่งที่ต้องการจะทำจริงๆ กลับมาทำใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เคยอยากทำแต่ยังไม่สบโอกาสให้ได้ทำนะคะ ในช่วง 4 เดือนนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้เอากลับมาทำใหม่ มีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ที่อยากจะทำจริงๆนะคะ บางท่านที่อยากจะไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีโทเอก หรืออาจจะอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือบางท่านที่ต้องการที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสดีเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จะมีอะไรมาทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจได้ รู้สึกว่าจะต้องทำต้องเริ่มลงมือทำสักทีนะคะ เพราะว่าในช่วง 4 เดือนนี้เองก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะเป็นเรื่องของการที่จะมีอะไรมากระทบนะคะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดไปนะคะ เปลี่ยน mindset ไป มันก็จะทำให้วิธีการมองโลกเนี่ยแตกต่างไปจากเดิม อะไรที่ไม่เคยกล้าทำก็จะกล้าทำมากขึ้น เพื่อหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะ อะไรที่เคยคิดว่ามันดี แต่ว่าตอนหลังๆรู้สึกว่าไม่ใช่ละ แต่ยังไม่กล้าที่จะฉีกตัวออกมา ช่วง 4 เดือนนี้แหละค่ะ เป็นจังหวะเหมาะเป็นโอกาสดี ที่คุณจะถอยห่างออกมาจากสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันเหมาะกว่า มันลงตัวมากกว่า และเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ เพราะว่าภพสุภาเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ เป็นเรื่องของความเจริญก้าวหน้า เป็นเรื่องของความคิดที่อยากจะพุ่งไปข้างหน้า อยากจะก้าวหน้านะคะ การที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรวิปริตในช่วง 4 เดือนนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณกลับมาคิดใหม่ กลับมาย้อนมองดูตัวเองใหม่ว่าอยากจะทำอะไรจริงๆ ความต้องการจริงๆของคุณคืออะไรนะคะ
แต่ในช่วง 4 เดือนนี้เองนะคะ ก็มีเรื่องที่จะต้องระวังอยู่ด้วยเหมือนกัน หลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของการงาน ในเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยดาวพฤหัสเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของเจ้านายนะคะ พอดาวพฤหัสโคจรถอยหลัง เรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือคล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปนะคะด้วยความที่ผู้ใหญ่เขาอาจจะมี power น้อยลง หรือด้วยความที่มีเรื่องบางอย่างที่ผู้ใหญ่ไม่สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่เจ้านายกับคนใกล้ชิดได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการสื่อสาร ระวังเรื่องของการพูดการจา ระวังเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการงานนะคะ ที่จะต้องคอยระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็สถานการณ์รอบตัวต่างๆนะคะ ที่อยากให้คอยเช็ค คอยดูสถานการณ์ใกล้ชิดสักหน่อย เพราะว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วคุณตามไม่ทัน อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ก็อยากให้เน้นเรื่องของรายละเอียด จะเซ็นสัญญาอะไร ไม่ว่าจะเป็นสัญญา ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องการงาน เป็นคำสั่ง หรือเป็นเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินต่างๆ ก็ขอให้ใส่ใจ ขอให้รอบคอบให้มากนะคะ อ่านรายละเอียดให้ดี อ่านเงื่อนไข อ่านข้อตกลงให้ดีนะคะ ระวังจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ และในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าท่านใดที่มีหุ้นส่วนอยู่นะคะ ก็ระวังไว้บ้าง อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับหุ้นส่วนได้นะคะ กับลูกค้าคู่ค้า อาจจะต้องมีการปรับเงื่อนไข ปรับข้อตกลงกันใหม่ หรืออาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วน มีการยกเลิกแยกย้ายการงานกันไปนะคะ หรือมีเรื่องของการจัดสรรปันส่วน มีการปรับหุ้นใหม่ มีการจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์กันใหม่นะคะ ในเรื่องของการงาน หรือท่านใดที่การงานกำลังจะเซ็นสัญญากำลังจะตกลงกันแล้ว แต่สถานการณ์เปลี่ยนก็ต้องมีเรื่องของการที่จะกลับมาปรับปรุงข้อเสนอ กลับมาปรับปรุงสัญญาอะไรกันใหม่บ้างนะคะ เพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ช่วง 4 เดือนนี้ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ ก็อยากให้ใส่ใจระมัดระวังให้มากๆด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆ ก็ต้องดูแลกันให้ดีด้วย
แล้วก็ในช่วง 4 เดือนนี้ระวังเรื่องของการตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องของการตัดสินใจอะไรอย่างปุบปับกระทันหันนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ณตอนนั้นได้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานปุบปับ อาจจะมีการลาออกจากงานปุบปับ ท่านใดที่เป็นโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างปุบปับ มีโอกาสที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์อย่างปุบปับนะคะ หรือท่านใดที่ชีวิตคู่อาจจะระหองระแหงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันที่อาจจะตกลงแยกทางกัน หรือไม่งั้นก็อาจจะแยกกันอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็อยากให้ระวังให้มากเหมือนกัน ทั้งของตัวคุณเองแล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกมึนๆชาๆรู้สึกสมองเบลอได้นะคะ หรืออาจจะลืมนั่นลืมนี่ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของสมอง เป็นเรื่องของปัญญาความรู้นะคะ เวลาที่ดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังมันก็จะอาจจะทำให้เบลออาจจะทำให้ลืมนั่นลืมนี่บ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพให้ดี ทั้งในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพจิตใจด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วง4เดือนนี้เองก็เป็นช่วงที่อาจจะมีความเครียดสะสมได้ง่ายนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระวังโรคจากความเครียด ระวังเรื่องของไมเกรน ปวดหัวเป็นๆหายๆ เรื่องของความดัน เรื่องของเส้นโลหิตในสมองแบบนั้นนะคะ ท่านใดที่มีความเสี่ยงอยู่เนี่ยยิ่งต้องระวังให้มากๆนะคะ พวกระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องดูแลใส่ใจให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วง4เดือนนี้เป็นช่วงที่จะป่วยได้ง่ายกว่าปกตินะคะ แล้วก็หายยากกว่าปกติด้วย และด้วยความที่ดาวพฤหัสกุมอยู่กับดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งเป็นดาวของความกระทันหัน เป็นเรื่องลึกลับลี้ลับ ก็อาจจะทำให้อาการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ หรือว่าเกิดขึ้นมาแล้ว หาสาเหตุยาก หาสาเหตุไม่เจอ ก็ทำให้การรักษาล่าช้า ทำให้หายยากขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ ช่วง4เดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ